สวัสดีครับ ทริปนี้เป็นทริป ท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูง และครอบครัว เวลาไปไหนผมก็ติดเบ็ดไปด้วย ได้ปลาไม่ได้ปลาก็ว่ากันอีกที สนุกสนุก เป็นกิจกรรม ร่วมกันระหว่างครอบครัวและเพื่อนฝูงนะทริปนี้ไปเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์ ช่วงน้ำกำลังเต็มเขื่อน ก็ลองตีไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแพลาก ซึ่งจุดที่แพลากไปไว้นี่ เป็นน้ำลึก ตีนเขา ตีปลา ไม่มีปลากินแล้ว
ถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวเผื่อโดนตัวใหญ่ถ่ายไม่ทัน
นั่นแหละ ตามนั้นแหละ แต่ไม่มีปลาขึ้นหรอก ตีเล่นๆ เผื่อ ได้ปลาใหญ่ ก็ตีปลาไปเรื่อย
อืม
ได้ตัวไม่ได้ตัว เพราะกลางวันไม่มีกิจกรรมอะไรทำ นั่งคุยกันทั้งวัน พอแพจอดแล้วก็ เย็นอีกทีถึงจะมาลาก เปลี่ยนที่ เราก็ทำอาหารอะไรกินกันไปเรื่อย นานๆได้เจอกันที วันหยุดตรงกัน ชวนกันไปเที่ยวกลาง เขื่อนศรีนครินทร์ ก็ ไกลพอสมควร
ไม่ได้เหรอต้นน่ะ
ไปเที่ยวที่นี่แล้วไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่นเลย
รอถ่ายอยู่
3 วัน 2 คืน อยู่แต่ในแพ ก็สนุกไปนะครับ สานความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน คบกันมานาน ตกปลาไปเรื่อย ไปเที่ยวไหนก็เอาเบ็ดติดไปตลอด ขึ้นเขายังเอาไปเลย ไม่มี ที่ตกปลา แต่ติดไปติดรถไว้
เดี๋ยวได้ไป
ไปนอนบนดอย
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
ก็ยังเอาเบ็ดไปอีก
มันมองไม่เห็นเท่าไหร่
ไม่รู้จะเอาไปทำไม
มันไม่ค่อยเห็นนะ
นี่เอาเด็กมาหัดตกปลาวัยรุ่น อยากลองตกปลา จัดไป สำหรับคลิปนี้ ไม่ได้ปลาครับ
ตัวเล็กไง แสบจริงเลย
สนุกอย่างเดียว ฟังเสียงหัวเราะเอา ว่าสนุกขนาดไหน